งอนเหรอ งอนแม่เหรอก็ถอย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 อืม งอนเหรอ หืม งอนอะไรครับ หืม กิน กินลูก กินครับ งอนอะไร งอนอะไร ไอ้งอนอะไร อะถอยถอยถอย จะถอยไปไหนหาแม่เร็ว ไม่หาแม่เหรอ กิน กินครับ นี่อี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  หาแม่เร็ว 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 ไปไหนฮะ ไปไหน ฮะ อะไร <laughs> อ่ะกลับมาการนี้แหละ จะให้แม่แกะให้เหรอ จะให้แม่แกะให้เหรอฮะ แม่แกะได้ไหม ได้ไหม ไม่แกะแล้วจะงอนแบบเมื่อกี้ไหม ฮะ อืม อืม พูดอะไร ฮะ อะไร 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 มั่วชี้มั่วซั่ว ทำอะไรกับพี่ข้าวฮะ อะไร อ๋อ เศษ เศษสกปรกอาทิ้ง เออ อื้อหือ สุดยอดเก่งมาก ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย ตบมือ ตบมือหน่อย <laughs> อะไร เออ เด็กชี้ไม่ยอมพูด ชี้อย่างเดียว ใช้คำสั่งคือชี้อย่างเดียว ไม่พูด อืม ไม่ยอมพูด อาจ้าจ้าจ้าอาละวาดละอ่ะอ่ะ